ในยุคสมัยแห่งการแข่งแย่งชิงอำนาจ ความรักกลับเบ่งบานท่ามกลางคมดาบ เตี่ยวเซียน หญิงงามผู้ถูกลิโป้และตั๋งโต๊ะหมายปอง ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเลือกระหว่างความภักดีต่อบ้านเมือง และความรู้สึกในใจ หากข้าเลือกช่วยท่าน ข้าจะต้องทรยศต่อความรักของท่าน เตี่ยวเซียนเอ่ยด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ แต่ถ้าข้าเลือกความรัก ข้าจะทรยศต่อแผ่นดินเกิด ลิโป้มองนางด้วยความเจ็บปวด เจ้าคิดว่าข้าต้องการอะไรกันแน่เตี่ยวเซียน ชีวิตของเจ้าหรือบัลลังก์ที่แลกมาด้วยความตายของผู้คน ความรักของเตี่ยวเซียนกลายเป็นเครื่องมือในเกมการเมือง นางยอมเสียสละทุกสิ่งเพื่อยุติความขัดแย้งและนำสันติสุขกลับคืนสู่แผ่นดิน แม้ต้องแลกด้วยชีวิตของตนเอง สุดท้ายแล้ว เตียวเซียนก็เลือกที่จะจบชีวิตตนเอง เพื่อตัดวงจรแห่งความแค้นและการแย่งชิงอำนาจ เรื่องราวของนางเป็นเครื่องเตือนใจว่า บางครั้งความรักก็ต้องแลกมาด้วยการเสียสละอันยิ่งใหญ่ และบางครั้งความถูกต้องก็อยู่เหนือทุกสิ่ง